อ่าครับตอนนี้ก็มาอยู่กับ Kobelco Sk สองร้อยขีดหก Super ก็ตามคำขอของ Fc อ่าเดี๋ยวก็จะบอกคร่าวๆนะครับอ่าที่ผมได้ฟังมาเมื่อกี้ กับเจ้าของอ่ามีเอียงคันนึง บอกว่า รถคันนี้ก็ซื้อมา มือสองเหมือนกัน อ่าราคาก็อยู่ เก้ากว่าครับเมื่อกี้แกบอก แล้วก็ส่วนรถก็ปั๊มอ่าทรายอะไรก็เปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับอ่าคือว่าบิ้วมาหมด ก่อนขายนะครับเจ้าของเก่า รถก็อ่าที่ฟังฟังอยู่เมื่อกี้ ก็โอเคนะครับสภาพการใช้งานเครื่องยนต์ก็ โอเคไม่ถือว่าอ่า น่าเกลียดเท่าไหร่กับราคาที่แตะไปนะครับ บุงกีก็ น่าจะ ศูนย์จุดแปด นะครับ เล็กนะครับรถก่อนๆน่าจะ ศูนย์จุดแปด ถ้าสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มแตะที่ ศูนย์จุดเก้าสาม จนไปถึง หนึ่งจุดสาม คิวของ Caterpillar นะครับ สามสองสาม จี ซี Next Generation บางทีก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม คิว ถ้าเต็มอุ้มก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ได้ หนึ่งจุดห้า ก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็ถ้าเต็มที่ก็น่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ได้ เต็มอุ้มนะครับ สวิงอะไรก็เร็วอยู่นะครับที่ดูดู ยังฟิลเลยสวิง เร็วมากเลย แรง ขุดก็ ก็ มีบ้างครับที่มี เสียงของปั๊ม เบา ลง แต่ว่าก็เข้านะครับปกติอยู่ ไม่เกี่ยวกับน็อก คันนี้ก็ถ้าบิ้วสี ก็จะดูโอเคเลยนะครับอย่างอื่นแกบอกว่าทำมาหมดแล้ว ก็น่าจะเป็นรถอ่านอกนะครับชาวบ้านมาซื้อดินหรือเปล่า เป็นสองสี่ ควันก็โหแรงมากเลย อืม บุงกีนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นอ่า ศูนย์จุดเก้า ขึ้นมาหน่อยนะครับอ่าน่าจะโอเคเลยครับน่าจะ ได้เต็มเร็วหน่อยตักใส่สิบล้อ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ตักใส่สามแปดนะครับโชกุน ไอ้หนุ่มซามูไร คนขับก็โอเคครับอืมเร็วๆอยู่ ฝีมือ อืม อ่าโอเคนะครับให้สัญญาณแล้ว ก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณห้านาทีครับอ่ากับบุงกี ศูนย์จุดแปด นะครับ เดี๋ยวก็จะลองไปอยู่มุมอ่าฝั่งสิบล้อกับ อ่า บ้างครับ นี่ก็แกน่าจะมาเปลี่ยนจุดตักใหม่นะครับพอดีว่าตรงนั้นเป็นที่เลี้ยวพอดี อ่านี่ก็จะจบด้วยมุมนี้นะครับอีกอ่าสักนิดนึง เมื่อกี้ก็โชเฟอร์ แมคโครเขาตักปลาไหลให้เมื่อกี้ ใหญ่เท่า หัวแม่มือได้ อ่าหัวแม่เท้าครับ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวน่าจะมาแถวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นอ่าที่ราบลุ่ม อาร์ เอฟ Civil Engineering นี่ก็งานแกก็เยอะอยู่เหมือนกัน งานทำฝายแบบนี้ด้วยนะครับ มีอีกที่หนึ่งคนแถวบ้านเขาทำกับ อาร์ เอส เหมือนกัน ทำอยู่ติดชายแดนมาเลนะครับ เบตง แถวเบตงเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปดูบูมยาวกันสักคลิปหนึ่งของ อาร์ เอส โรยหินครับ ใส่ตะกร้า คนขับนี่โอ้ต้องโอเคนะครับ ขับฝีมือฝีมือได้อยู่ โอ้แต่ว่ากระบอกไหม้แล้วนะครับกระบอกรอยยก เห็นเป็น เงาดำๆเลยนะครับ น่าจะมีปัญหานะครับกระบอก ทั้งหมดก็วิ่งอยู่สี่คันสามแปดสอง สามสี่สอง อย่างละสองคันเลย เป็นมิซูกับฮีโน่ครับวิ่ง อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คนขับก็โอเคแล้วแต่ว่าบุ้งกีมันเล็กไปนะครับ ศูนย์จุดแปด อืมถ้า ศูนย์จุดเก้า ขึ้นมาหน่อยน่าจะ ได้ที่แล้วตอนนี้ ก็โบก็น่าจะนานแล้วเปิด นี่ก็เป็นของสุริยาการโยธานะครับ ของกำนันแกได้สร้างสะพานของสิพิชาสร้างอยู่นะครับ ถนนสายนั้นนะที่เห็นอยู่ อ่าโอเคนะครับให้สัญญาณได้นะครับผมก็ต้อง ขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปดูอ่าโคมัสุกัน โรยหิน สักนิดนึง รอดไหมครับตรงนี้ ไม่มีปัญหานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ